ครอบครองที่ดินมรดกไม่ยอมแบ่งปันพี่น้องพอเขามาขอแบ่งอ้างครอบครองปรปักษ์ขาดอายุความทำกันได้จริงเหรอ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช มรดกนะครับ ตามความหมายของภาษากฎหมายเขาคือว่าเป็นทรัพย์ของผู้ตายซึ่งขณะถึงแก่ความตายยังไม่ได้ยกให้แก่ผู้ใดยังเป็นชื่อของผู้ตายอยู่ ส่วนการยกให้ไปก่อนที่จะถึงแก่ความตายเขาจะไม่เรียกว่ามรดกต่อไปนั่นคือเป็นการยกให้โดยเสน่หาก่อนที่เจ้ามรดกจะถึงแก่ความตายตรงนั้นจะไม่ถือว่าเป็นมรดกนะครับ ซึ่งปกติมรดกการที่เราจะแบ่งปันกันนะฮะเมื่อผู้ตายถึงแก่ความตาย การตกทอดมรดกจะตกโดยผลของกฎหมายทันทีนั่นคือจะตกแก่ทายาททุกคนนะฮะโดยผลของกฎหมายทุกคนจะมีส่วนแบ่งโดยอัตโนมัติ การที่จะทำการแบ่งปันกันนะฮะโดยปกติจะต้องทำเป็นหนังสือหรือทายาทแต่ละคนต่างเข้าครอบครองเป็นสัดส่วนนั่นก็คือจะถือว่าเป็นการแบ่งปันมรดกเสร็จสิ้นหรือกรณีการสละมรดกนะครับจะต้องมีการทำเป็นหนังสือชัดเจนว่าข้าพเจ้าไม่ติดใจจะขอแบ่งปันมรดก นั่นถือว่าการแบ่งปันมรดกเสร็จสิ้น แต่กรณีว่าในการที่ทายาททุกคนเนี่ยจะไม่ ยังไม่มีการทำการแบ่งปันนะฮะและยังมีการประสงค์ที่จะทำการขอแบ่งวันดีคืนดีนะฮะก็คือพอถึงแก่ความตาย ญาติคนใดคนหนึ่งก็ครอบครองทำประโยชน์ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวนะฮะก็คือไม่ยอมแบ่งปันให้ใครพอนานไปพี่น้องไม่สนใจตัวเองแอบโอนเลยนะฮะครอบครองเป็นเจ้าของเลย พอนานเข้าพี่น้องมาของแบ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยขาดอายุความเฮ้ยครอบครองปรปักษ์ไม่มีสิทธิ์แล้วเว้ยฉันอยู่มานานเป็นสิบปียี่สิบปีแกไม่มีสิทธิ์แกขาดการครอบครองขาดอายุความแย่งปรปักษ์เรียบร้อย ถามว่าเฮ้ยมันทำกันได้จริงเหรออย่างเงี้ย เรื่องนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราจะมาดูกันให้มันชัดเจนว่าการแย่งการครอบครองปรปักษ์จะปรากฏไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดสอง ผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของนะฮะกรณีที่ดินครอบครองครบสิบปีได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์พวกนี้ประเภทโฉนดที่ดินนะฮะสิบปีเปลี่ยน แต่กรณีนสสามนะฮะต้องมายึดเอาตามมาตราหนึ่งสามหกเจ็ด นั่นคือผู้ใดครอบครองทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตนนะผู้นั้นได้ไปซึ่งสิทธิครอบครองนสสามสคหนึ่งพบทห้าเป็นสิทธิครอบครองครอบครองหนึ่งปีได้สิทธิ์แต่อย่าลืมว่าสองมาตรานี้จะต้องมีเจตนายึดถือเพื่อตนครอบครองโดยเปิดเผยเจตนายึดถือเพื่อตนใช่ไหม ทีนี้มรดกนะฮะการที่คุณรู้อยู่ว่าเป็นมรดกคุณครอบครองโดยรู้อยู่ว่าเป็นมรดกภาษากฎหมายเขาจะถือว่าไม่ได้ครอบครองเพื่อตนแต่เป็นการถือครองแทนทายาทนะฮะการที่คุณจะถือครองนานเท่าไหร่กฎหมายถือว่าครอบครองแทนทั้งนั้นชั่วนาตาปีถือว่าเป็นครอบครองแทนดังนั้นจึงอ้างการครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ อ้างการแย่งการครอบครองตามมาตราหนึ่งสามหกเจ็ดไม่ได้นะฮะศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้เลยนะ ตรงนี้มีฎีการับรองนะฮะเป็นฎีกาที่ สองหกสองเจ็ดทับสองห้าสี่สอง ซึ่งฎีกาเขียนไว้เลยนะฮะว่าเมื่อบิดามารดาของผู้ร้องถึงแก่ความตายโดยไม่ได้ยกที่ดินพิพาทอันเป็นทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทผู้ใดเป็นการเฉพาะทั้งก่อนตายและโดยพินัยกรรมนอกจากนี้ระหว่างทายาทด้วยกันก็ยังไม่มีการแบ่งปันที่ดินพิพาทอันเป็นมรดกดังกล่าวแม้ผู้ร้องจะครอบครองที่ดินพิพาทนานสักเพียงใดตราบใดที่ไม่เคยแสดงเจตนาเปลี่ยนแห่งการยึดถือไปยังทายาทว่ามีเจตนายึดถือเพื่อตนนะฮะ ผู้ร้องจึงไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิครอบครองโดยการครอบครองปรปักษ์นะฮะผู้ร้องไม่ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้เลยนะฮะเป็นฎีกาที่ สองหกสองเจ็ดทับสองห้าสี่สอง การเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือนั่นคือแจ้งมีหนังสือแจ้งไปหาทายาททุกคนฉันจะแย่งแล้วนะหรือเอาโฉนดที่ดินไปให้พี่น้องดูว่าเฮ้ย ฉันโอนเป็นชื่อแล้วไม่มีใครทักท้วงนั่นคือการแย่งการครอบครองปรปักษ์เริ่มนะฮะจะต้องเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือเปลี่ยนโดยชัดแจ้งเป็นหนังสือเปลี่ยนโดยปริยายหรือเปลี่ยนโดยพฤติกรรมที่ชัดเจนว่าทายาททุกคนทราบแล้วว่าฉันจะเอาคนเดียวนะฮะดังนั้นต่อไปการครอบครองการยึดถือทำประโยชน์ชั่วนาตาปีถือว่าเป็นการครอบครองมรดกแทนพี่น้องทุกคน ทายาทคนใดไม่เคยไปดูมรดกเลยนะฮะก็รีบไปดูกันถ้ายังเป็นชื่อของผู้ตายโดยที่พี่น้องแอบยึดถือไว้ไม่เคยแบ่งให้เรารีบไปฟ้องแบ่งซะนะฮะไม่ว่าตอนนี้ที่ดินจะเป็นชื่อของเขาไปแล้วหรือยังเป็นชื่อผู้ตายอยู่สามารถฟ้องได้ทั้งนั้นมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ